ถ้าพูดถึงค่าสินไหมทดแทนก็อาจจะเป็นการฟังยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นศัพท์ภาษากฎหมาย แต่ถ้าเราจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือค่าเสียหายที่ผู้เสียหายจากการถูกกระทำ สามารถเรียกได้ตามกฎหมายนั่นเองนะครับการเรียกได้ตามกฎหมายจะเป็นกฎหมายอะไรบ้างก็ต้องแยกย่อยกันไปอีกนะครับ แต่หลักๆค่าสินไหมทดแทนก็จะเป็นค่าเสียหายในทางแพ่ง อย่างเช่นเกิดการกระทำละเมิดกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ อาจจะเป็นการผิดสัญญานะครับ การผิดสัญญาในครอบครัวหรือผิดสัญญาซื้อขายหรือเช่าซื้อจำนองจำนำอะไรพวกนี้นะครับแล้วทำให้เกิดความเสียหายต่อคู่กรณีก็สามารถที่จะเรียกค่าเสียหายที่เราเรียกว่าค่าสินไหมทดแทนได้ หรือที่จะเรียกกันมากที่สุดก็คือ กรณีเกิดเหตุการกระทำความผิดทางอาญานะครับทำให้ผู้ถูกกระทำได้รับความเสียหายต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สิน ก็สามารถเรียกค่าสินไหมทดแทนได้เราเรียกว่าค่าเสียหาย ในคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาจะเรียกอะไรได้บ้างทั้งค่าเสียหายที่เป็นคดีแพ่งโดยตรงและคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะครับ อย่างเช่น ไม่เช่นละครับมันเป็นค่าเรียกค่าเสียหายที่กฎหมายกำหนดไว้หนึ่งค่าเสียหายต่อชีวิตนะครับกรณีทำให้ตายนะครับคนที่อยู่อาจจะเรียกค่าขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูพ่อแม่หรือลูกอะไรพวกนี้นะครับ ต่อร่างกาย ก็อาจจะมีค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าขาดประโยชน์ทำมาได้ ต่อชื่อเสียงอย่างเช่น เราถูกหมิ่นประมาท เราได้รับความเสียหาย ก็สามารถเรียกความเสียหายที่เกิดจากการเสื่อมเสียชื่อเสียงนั้นได้ ต่อเสรีภาพ ก็อาจจะฟังยากสักนิดนึงอย่างกรณีที่มีการหน่วงเหนี่ยวกักขังบุคคลใดบุคคลหนึ่งไว้ในบ้านในห้อง หรือในสถานที่ที่เขาไม่สามารถที่จะขยับตัวได้อย่างอิสระเราเรียกว่าเสียหายในอิสรภาพเสรีภาพก็สามารถที่จะเรียกค่าเสียหายในส่วนนี้ได้ นอกจากนั้นก็มีค่าเสียหายอื่นๆ อันนี้ก็ดูเป็นเรื่องๆไปว่าท่านสามารถจะเรียกค่าเสียหายอื่นอะไรได้บ้างเช่นกรณีทำให้ตายนะครับก็จะมีค่าปลงศพเข้ามา หรือกรณีที่ไม่ได้รับความเสียหายต่อร่างกายแต่มีความเสียหายทางด้านจิตใจ ก็ที่เราเรียกกันว่าค่าทำขวัญนั่นเองท่านก็สามารถ เรียกค่าเสียหายพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าค่าสินไหมทดแทนก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะครับก็คือค่าเสียหายที่เราสามารถจะเรียกได้ตามกฎหมายนั่นเองส่วนท่านจะเรียกได้แค่ไหนก็สามารถปรึกษาผู้รู้ไม่ว่าจะเป็นทนายความหรือพนักงานอัยการก็ได้ แต่ถ้าอยากปรึกษาแบบฟรีๆเชิญได้ที่สำนักงานอัยการจังหวัดทุกที่ ขอบคุณครับ